สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักที่น่ารักทุกท่านครับผมวันนี้ครับพบกับผู้บ่าวลีโอ Channel แชร์ข่าวแชร์หวยเช่นเคยครับวันนี้ครับวันที่ 4 เมษายน 2565 ครับ ก็มีแนวทาง มาเล่ามาแชร์เช่นเคยครับวันนี้ครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดลีโอด้วยครับผมวันนี้ครับ เป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ 4 เมษายนก็มีแนวทางลาวพัฒนามาฝากนะครับก็ แอดให้มาทั้งหมด 3 งวด 4 งวดก็เข้ามา 1 2 3 นะครับงวดเมื่อกี้แอดก็ให้ถูกนะครับแต่แอดไปพิมพ์เลขผิดเองนะครับไปพิมพ์ 59 ครับ เนื่องด้วย สิ่งกับหวยรัฐบาลนะครับรีบพิมพ์ไปหน่อยครับเลยกลายเป็น 59 ครับแต่พิมพ์ 56 ครับตั้งใจพิมพ์ 56 นะครับผมซึ่งมันก็ออก 6551 นะครับ ก็ งวดนี้มาลุ้นมาตามกันต่อครับแนวทางพัฒนาครับโดยจารย์โกยนะครับ PR ครับเป็นเลขชอบนะครับเป็นความชอบนะครับไม่ได้ มีเครื่องรางของขลังบูชาหรือว่าขอพรจากพ่อพงพ่อปู่อะไรทั้งนั้นนะครับเป็นความชอบส่วนตัวล้วนๆนะครับผมก็ ให้มาไม่กี่ครั้งเองครับก็มีแตก3ตัวแล้วก็2ตัวมา 2-3 งวดติดแล้วครับงวดนี้ครับมาลุ้นกันต่อครับ งวดที่4ครับ งวดที่5สิครับผม ก็ วันนี้ครับแนวทางไม่มากมายครับเลขไม่กี่ตัวเช่นเคยครับเอาที่ความชอบอย่างเดียวนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ซึ่ง แอดก็ได้เรียบเรียงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ พูดไปแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผม นี่ครับมาแล้วครับผมลาวพัฒนาครับ4 เดือน 4ครับ2565ครับเลขชุดครับเลขชุด4ตัวนะครับ5531นะครับเลขชุด4ตัว5531นะครับ ส่วนชุด3ตัวก็551ครับ แล้วก็531ครับ ก็ เวลาซื้อก็อย่าลืมไป ตัดเล่นกันเอานะครับ551นี่ก็เป็นชุดประหยัดงบนะครับซื้อได้3กลับครับซื้อยังไงก็ถูกครับผม แล้วก็531ครับ เราก็ซื้อเอาครับ6กลับก็ได้ครับผมง่ายๆครับผมส่วนชุด2ตัวนะครับ ก็55 51 53 31ก็อย่าลืมกลับกันเอาเองนะครับก็อย่าลืมกลับก็ อีกหนึ่งตัวเลขครับก็อย่าลืมนะครับผมระวังไว้ด้วยครับเผื่อเอาหวยไทยมาออกนะครับหวยรัฐบาลที่ออกไปครับ หวยรัฐบาลนะครับ ที่ออก10ระวังครับจะเอามาออกงวดนี้อีกนะครับก็ให้เป็นกันไว้ครับก็ย้ำนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นเพียงแค่ความชอบส่วนบุคคลของแอดเฉยๆนี่นะครับของจารย์โกยนี่นะฮะ CR โดยจารย์โกยครับเพิ่งให้ไม่กี่งวดครับก็ถูกมาตลอดนะครับหลังๆมานี่ฮะ สามงวดติดนะครับ ก็ ฝากไว้ครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับถ้าชอบก็กดแชร์ไปครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านครับดูให้ผมหน่อยนิดนึงแชร์ไปอย่าง <coughs> นิดหนึ่งก็ดีกันครับผม ก็ สงกรานต์นะครับก็ save เงิน save ทองกันบ้างนะครับก็อย่าไปเล่นหนักหักโหมกันให้มากมายนะครับเงินทองหายากนะครับผมช่วงนี้เศรษฐกิจย่ำแย่ก็ฝาก FC ทุกท่านก็ระมัดระวังด้วยนะครับผมก็อย่าไป โง่งงงงายมากมายครับกับหวยกับเบอร์ครับเป็นของที่ไม่แน่นอนครับเล่นแค่พอหอมปากหอมคอพอสนุกพอได้กินข้าวอร่อยพอได้ลุ้นกับเขาก็พอนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับชุดนี้ครับ5531 551 531ครับ ชุด2ตัวก็55 51 53 31นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยครับถูกใจก็แชร์ครับไม่ถูกใจก็ต้องแชร์ครับผมครับสนับสนุนแอดลีโอหน่อยครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับก็ขอให้ท่านเฮงๆปังๆเย็นนี้ครับ สองทุ่มครึ่งรู้เรื่องครับ จะได้ไปต่อหรือจะพอแค่นี้ครับ แต่แอดก็ต้องไปต่อเรื่อยๆนะครับผิดถูกเป็นเรื่องธรรมดาครับแอดก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะออกตัวไหนนะ ก็คลิปนี้ก็คงจะลาไปเพียงเท่านี้นะครับ คงต้องเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ก็เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปต่อไปครับจะเป็นแนวทางรัฐบาลนะครับแนวทางรัฐบาลเดี๋ยว แอดจะเอามาลงให้นะครับแล้วก็จะสปอยให้ฟังนะครับ ว่าชอบตัวไหนอย่างไรนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมีแค่นี้นะครับ อย่าลืมครับใครที่ดูคลิปเก่าๆก่อนๆถูกแท้แน่นอน 100% ครับสวัสดีครับผม